สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันในคลิปสอน Affinity Photo บน iPad นะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาสอนการไดคัตต้นไม้นะครับ ผมเคยสอนการไดคัตโดยใช้ Pen Tool ไปแล้วนะครับ แต่ว่าการไดคัตต้นไม้เนี่ยเราไม่สามารถใช้เครื่องมือนั้นได้นะครับ เพราะว่ามันจะใช้เวลานานมากนะครับ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับ ขั้นแรกให้เรามาที่ Layer นะครับ กดที่เลือกที่ Layer ของเรานะครับ แล้วก็กดไอคอนนี้ครับ แล้วเลือกที่ Rasterize นะครับ มันจะเปลี่ยนจากคำว่า Image กลายเป็น Pixel แล้วนะครับ ส่วนใครที่เป็นคำว่า Pixel อยู่แล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เรามาที่ Channel ครับ ไอคอนตรงนี้นะครับ แล้วกดที่ Blue นะครับมันจะกลายเป็นขาวดำนะครับ ให้เรามาที่ไอคอนตรงนี้นะครับ Adjustment นะครับ แล้วเลื่อนหาเครื่องมือ Level นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ กดเข้ามาแล้วให้เราปรับนะครับ บริเวณ ปรับตรงไว้เนี่ยนะครับ แล้วก็ Black นะครับ ให้ภาพมันคอนทราสต์กันมากที่สุดนะครับ ก็คือบริเวณที่มันสว่างนี่เราก็ดันให้มันสว่างสุดไปเลยนะครับ ส่วนบริเวณไหนที่มันดำเนี่ยเราก็ทำให้มันมืดสุดๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะได้ภาพที่เป็นขาวดำสุดๆแล้วนะครับ ต่อไปให้เรากลับมาที่ Channel นะครับ แล้วกดตรงจุด3จุดตรง Blue เนี่ยนะครับ แล้วเลือกคำว่า add to pixel selection นะครับ ตอนนี้มันก็จะขึ้น selection มาให้เราแล้วนะครับ ต่อไปนะครับให้เรามาที่ selection ตรงนี้นะครับ ข้างบนนี้นะครับ กดเข้ามาแล้วก็แตะค้างที่รูปภาพครับ แล้วเลือก invert selection นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ layer นะครับ เลือก layer รูปภาพของเรานะครับ กดเครื่องหมายบวก แล้วเลือก mask layer นะครับ เสร็จแล้วเราจะได้เป็นประมาณนี้นะครับ layer นี้เราก็สามารถปิดไป หรือว่าลบไปเลยก็ได้นะครับ ผมก็จะลบไปเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรากลับมาที่ Channel นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายย้อนกลับตรงนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็กด deselect ไปได้เลยนะครับ เราก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ การไดคัตต้นไม้ของเรา แบบไม่ต้องเสียเวลานานนะครับ บริเวณที่มันหลุดๆไปเนี่ยเราก็ ใช้ สีดำ ระบายกลับมาตรง Mask Layer นะครับ สีขาวนะครับ เป็นสีขาวนะครับ ระบายกลับมาได้นะครับ ที่มันหลุดๆไป ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพนี้เราก็สามารถนำ ไปใช้ใน ภาพอื่นๆได้นะครับ เช่นเราจะเปลี่ยนท้องฟ้านะครับ เราก็ หาท้องฟ้ามาเปลี่ยนได้เลยนะครับ เช่นผมจะเปลี่ยนเป็น ท้องฟ้าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลากลงมา แค่นี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการไดคัตต้นไม้ แบบง่ายๆนะครับ โดย ไม่ต้องใช้ pen tool ที่มันจะเสียเวลามากนะครับ แล้วก็ มันทำไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใช้ pen tool จริงๆแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็มีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ